เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรุ่น Elegant บ้างนะครับสำหรับคันนี้ที่เอามาดูก็คือเป็นสีขาวมุก รุ่น Elegant แล้วก็ Ultimate มีทั้งหมด หก สีเหมือนกันนะครับ มี หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ เหมือนกันด้วย ทั้ง หก สีที่ว่ามีอะไรบ้างก็คือจะมีสีดำ แดง บรอนซ์เงิน เทาไอซ์เบิร์ก หรือว่าเทาเข้ม แล้วก็เทาใหม่เทาไอเกอร์นะครับ แล้วก็สีขาวมุกสีนี้ที่ราคาบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สีเหมือนกัน แล้วก็นี่เลยจุดที่แตกต่างตัวล้อแม็ก ล้อแม็กอันนี้เป็นล้อ สิบแปด นิ้วลายใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ สีจะออกสีเทาเข้มๆ แต่ภายนอกเนี่ยถ้าดูเผินๆ ถ้าไม่ได้สังเกตที่ล้อ หรือว่าคนที่ไม่ได้ศึกษาจริงๆ ก็จะแยกไม่ออกหรอกว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกันแทบจะทั้งหมดเลย แค่จะมีแค่บางระบบช่วยเหลือเท่านั้นเองที่จะแตกต่างกันเล็กน้อย ไม่ใช่ว่า Elegant ไม่มีระบบอะไรเลยนะครับ ระบบเยอะระบบ อ่าเขาเรียกว่าระบบช่วงล่างมาตรฐานเนี่ยเหมือนกันทุกรุ่นนะสำหรับ Isuzu MU-X Disc Brake สี่ล้อเหมือนกัน ระบบช่วยการขับขี่อย่างเช่นตัว ช่วยควบคุมการทรงตัว ระบบการล้อลื่นไถล ระบบช่วยเสริมแรงเบรกที่เป็นระบบมาตรฐานที่รถเขาเรียกว่ามาตรฐานปัจจุบันนี้มีเท่าไหร่ Isuzu MU-X มี ระบบมาตรฐานตั้งแต่รุ่น Active เลยนะ เพียงแต่ว่าตัวรุ่น Elegant ก็จะมีออปชั่นความสะดวกสบายเพิ่มเติมมากขึ้น อย่างเช่นตัว Blind Spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับตัวเรดาร์ด้านท้ายรถด้วยนะครับ ก็คือเวลาถอยรถมีกล้องถอยเสริมอยู่แล้ว มองเห็นอยู่แล้ว แต่ว่ามุมมองอาจจะไม่กว้างมาก ถ้ามีรถวิ่งตัดหลังมาในขณะที่เราจะถอยจากซองเนี่ย ตัวรถของรุ่น Elegant ก็จะมีส่งเสียงแจ้งเตือนด้วย แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultimate แจ้งเตือนด้วย เบรกฉุกเฉินให้ด้วยนะ นี่คือจุดแตกต่างในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ระบบยิบย่อยจะเยอะมากครับที่เป็นระบบช่วยเหลือ ภายในถ้าไม่บอกแทบจะไม่มีใครรู้แน่นอนว่าตัวรุ่นนี้ก็เป็น Elegant เพราะว่าภายในมันเหมือนกับตัวรุ่น Ultimate เลย เพียงแต่ว่าจุดแตกต่างอย่างที่บอกเบาะด้านข้าง ตรงนี้เป็นเบาะปรับมือไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบรุ่น Ultimate นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟ Ambient Light ที่แผงประตูด้านข้าง แต่ในส่วนการสตาร์ทเป็นระบบปุ่ม Push Start Air Auto เหมือนกัน หน้าจอขนาด เก้า นิ้วเหมือนกัน เรือนไมล์ก็เหมือนกันนะครับ กระจกตัดแสงออโต้เหมือนกันด้วย เพียงแต่ว่าไม่มีตัวกล่องตัวหลักตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทที่ขาดไปก็คือระบบช่วยเหลือ นี้หนึ่งจุด แล้วก็ตัวระบบพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มีในรุ่น Ultimate นะครับ รุ่น Elegant ก็จะเป็นตัวพวงมาลัย Power ผ่อนแรง ถ้าแนะนำแบบนี้ ไม่เห็นภาพแน่นอน ถ้าอยากจะทดลองนัดอิดที่โชว์รูมได้ แล้วจะรู้ว่าตัวพวงมาลัยไฟฟ้าของรุ่น Ultimate เนี่ย มันเบาจริงเบาแค่ไหน เพราะตัวไซส์รถไซส์ใหญ่ เผลอๆที่ผมบอกว่าเบากว่ารถเก๋งเนี่ย เพราะว่าตัว มอเตอร์ของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า ของ Isuzu เนี่ยมันใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวรถขนาดใหญ่น้ำหนักมาก ต้องใช้มอเตอร์ที่ใหญ่ทำให้พวงมาลัยเนี่ยเบาหวิวเลย ผมไม่อยากใช้คำว่าเบา เพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบขับรถ ไม่มั่นคงใช้คำว่าสบายมือ และในรอบสูงนะครับ ตัวพวงมาลัยเราก็จะปรับให้มันหนืดขึ้นนิดนึงนะครับ ในตัวรุ่น Ultimate นะ ก็ทำให้ขับรถได้มั่นคง แต่ว่าในรอบความเร็วต่ำหรือว่าเข้าซองจอดชิดขอบทางเนี่ยหมุนสบายมือมาก ขับได้ง่ายๆ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ เดี๋ยวนี้รถครอบครัวแบบนี้ ขับทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พอเหมาะพอดีนะครับ ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นในตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถ้าตัว สามจุดศูนย์ มันจะแพงกว่ากันอีก สี่หมื่นห้าพัน ทั้ง Elegant แล้วก็ Ultimate นะ ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมเปิดให้ดูว่าจุดแตกต่างมันอยู่ตรงไหน สำหรับคันนี้เป็น Elegant สามจุดศูนย์ นะครับ ระบบอื่นๆเราไม่ได้พูดถึงอะไรเยอะนะครับ สามจุดศูนย์ ของตัวรถ Isuzu MU-X เนี่ย ก็จะมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เทอร์โบเป็นเทอร์โบไฟฟ้ามีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หนึ่งจุดเลยที่ เหมือนเดิม ก็คือตัวนี้ Elegant จะเป็นพวงมาลัย power ก็จะมีตัว กระปุกน้ำมัน power ปั๊มน้ำมัน power อยู่ ตัวนี้ Ultimate จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate เครื่องยูโรห้า มาตรฐานยูโรห้า เดี๋ยวพาไปดูหนึ่งจุดก่อน ที่แตกต่างกันก็คือ หนึ่งจุดเก้า ทั้งหมดที่เป็นยูโรห้า เทอร์โบจะปรับเปลี่ยนเป็นเทอร์โบไฟฟ้าแล้วนะครับ จากเดิมเป็นเทอร์โบแบบ เขาเรียกว่าปรับครีบด้วยการใช้ แรงดูดในการปรับรอบนะครับ ตัวโฉมยูโรห้าก็จะปรับเป็นครีบไฟฟ้าใช้คอมพิวเตอร์ในการสั่งการปรับนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ตัวจุดนี้หายไป ตัว กระปุกน้ำมัน power เพราะว่าปรับเปลี่ยนเป็นตัว มอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้าแทน เรื่องการบำรุงรักษาก็จะลด cost ในส่วนของตัว น้ำมัน power ไปนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะหน้าห้องเครื่องตัวฝาปิดก็จะแตกต่างกัน นี่ก็เป็นจุดแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว Elegant แล้วก็ Ultimate ตัวระบบ เอ ดี เอ เอส เดี๋ยวแยกย่อยกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก ถ้าจะพูดในคลิปเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันจะยาว ก็จะแยกให้ชัดๆแล้วกันว่าตัวรุ่น Ultimate เนี่ยจะมี เอ ดี เอ เอส ครบทั้ง สิบเจ็ด ระบบ ในส่วนของตัว Elegant เนี่ยจะมีแค่ไม่กี่ระบบประมาณ สองหรือสาม ระบบ ก็ในส่วนของความแตกต่างด้านด้านราคานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มี สอง ขนาดเครื่องยนต์ให้เลือกเหมือนกัน มี หก สีเหมือนกัน อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจเลยว่าชอบแบบไหน การขับขี่ต้องทดลองขับนะครับ ถึงจะรู้ ว่าในความแตกต่างของพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นแบบไหน ถ้าผมแนะนำดูโจทย์การใช้งานส่วนตัวก่อน ว่าชอบการใช้งานถ้ากลัวระบบเยอะรุ่น Elegant ก็ตอบโจทย์ เพราะว่า ระบบที่มีมาให้เนี่ยถือว่า พอเพียงครบครันมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าไซส์รถเท่ากันระบบช่วงล่างเหมือนกัน ต่างกันแค่บางจุดเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นคนชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ชอบระบบช่วยเหลือความปลอดภัยล้นๆ ในส่วนของความแตกต่างแสนหนึ่งเนี่ย ถ้าสามารถช่วย save ชีวิตได้สักครั้งหนึ่งถือว่าคุ้มมาก เล่นตัว Ultimate เลย ถ้าอยากได้คำปรึกษาหรือคำแนะนำดีๆ โทรหาอิดได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เเก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิฐยินดีแนะนำให้พร้อมส่งมอบให้ทั่วประเทศนะครับ สามารถทำการสั่งจองสั่งซื้อออนไลน์ปรึกษากันได้ตลอดเวลา ถ่ายรูปส่งไลน์อัปเดตขั้นตอนสถานะ ขับส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ขอให้ทักหาอิฐเลย อิฐเป็นที่ปรึกษาการขายหรือว่าเซลล์ขายรถอีซูซุประจำอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดตรงสะพานพระรามสี่เนาะมาไม่ถูกโทรหากันได้ ถ้าอยากจะแวะเข้ามาทดลองขับหรือว่าอยากให้แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ยังไงอยากให้โทรอยากให้ add ไลน์นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เดี๋ยวผมลงไว้ให้ข้างล่าง add ไลน์ได้นะครับ ฝากช่องทางการติดตามอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook อิฐอีซูซุภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็แฟนเพจอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อิฐอีซูซุนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อิฐอีซูซุนะครับ มีช่อง TikTok ด้วย search คำว่าอีซูซุขึ้นทุกแพลตฟอร์มนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้อิฐกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ